คุณผู้ชมฮะจากกรณีที่มีคนไปกราบไหว้ แล้วเรียกว่าพระตรีมูรติที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้คนไปเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่
กลายเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญสายมู
เออ
เออเขาออกมาแจ้งแบบนี้ครับบอกว่าพระที่ท่านไปกราบไหว้เทพที่ท่านไปกราบไหว้ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไม่ใช่พระตรีมูรติ
อืม อืม อุ๊ยคุณข่าวเนี้ยเขาพาดหัวว่าเป็นการดับฝันคนโสด
เออ
แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เลยนะในโซ โซเชียลเนี่ยกระหน่ำเรื่องนี้ร้อนมากเลยนะคะ
ครับ อ้าวใครที่ออกมาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ชี้แจงเรื่องนี้นะครับโดยหมอกายนะฮะได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงประเด็นดังกล่าวนี้นะครับโดยระบุว่าเห็นภาพคนไปบวงสรวงพระตรีมูรติมากมายเลยอยากมาเล่าอย่างแรก แฮชแท็ก นี่ไม่ใช่พระตรีมูรติแต่คือพระสทาศิวะเรื่องนี้เราควรจบได้แล้วครับปราชญ์ทุกสายนักเทววิทยาทุกท่านสรุปตรงกันมานานมากแล้วครับว่านี่คือพระสทาศิวะ และในทางเทวศาสตร์ก็ไม่มีใครไปขอพรความรักกับพระพระตรีมูรติด้วยหรือว่าไปขอพรความรักกับพระสทาศิวะด้วยเพราะไม่ตรงกับเทวานุภาพของท่านซะทีเดียว
อืม ค่ะ
ถามว่าขอได้ไหมก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ไปเรียกท่านเป็นพระตรีซึ่งท่านนั้นไม่ใช่พระตรีมูรติ
อืม
นอกจากนี้พบว่าเทวรูปนั้นมีความไม่สมบูรณ์ขาดเทพอาวุธด้วยนะครับโดยหลักการเนี่ยสามารถไหว้ขอพรได้แต่เนื่องจากเทวรูปไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นเรียกพระนามก็ผิดลักษณะทางเทววิทยาก็ผิดแล้วก็ไม่รู้ว่าสถาปนาอย่างไร
ค่ะ อืม
เทวรูปก็จะแผ่พลังงานได้ไม่เต็มที่ครับ
ใช่ค่ะทีนี้
อย่างไรก็ตามถ้าอยากจะขอพรเรื่องความรักที่ระบุตามตำราเทววิทยาต้องไหว้พระลักษมีพระนารายณ์หรือพระกฤษณะพระแม่ราธาที่วัดวิษณุและวัดเทพมนเทียนซึ่งสามารถเดินข้ามฝั่งไปก็จะมีเทวาลัยพระลักษมีที่เกสรพลาซ่าหรือจะไหว้พระลักษมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นะครับ
เออ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อันนี้ในเพจ
นี่คือทางเพจหมอกาย
หมอกาย ทีนี้เพจเจ้าหญิงสายมูค่ะ ก็แนะนำว่าให้ไปไหว้ องค์พระตรีมูรติเนี่ยที่สร้างตามเทวลักษณะตามตำนานเนี่ยนะคะ จริงๆขนาดแท้เนี่ยอยู่ที่ตึก Empire Tower ตรงช่องนนทรีย์คุณผู้ชม แล้วการสักการะเนี่ยห้ามถวายอะไรที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์กับไข่ ต้องถวายดอกกุหลาบ ขอความรักอันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ
ที่ช่องนนทรีนะ ซึ่งสักการะได้ทุกวันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเน้นฤกษ์เน้นยาม ผลลัพธ์การขอพรเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับบุญเก่ากรรมเก่าด้วย
คือเขาให้ดูง่ายๆสมมติสององค์นี้นะคุณว่าองค์ไหนเป็นพระตรีมูรติเนี่ยฮะองค์เนี้ยพระตรีมูรติเนี่ยจะมีสามเศียร
ค่ะ ใช่ เพราะว่าตรีแปลว่าสามไงคะคุณ
เอ่อแต่ว่าองค์ที่เห็นที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยที่เรียกว่าพระสทาศิวะหรือว่าพระศิวะห้าเศียรปางปัญจมุขี
อืม
เพราะมีห้าเศียรไหนเขาดูภาพที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
เนี่ย
คือถ้าดูใกล้ๆนะฮะก็จะเห็นว่าท่านมีห้าเศียรดังนั้นจึงเป็นพระศิวะห้าเศียรหรือพระสทาศิวะ
มีห้าเสียน ใช่ค่ะ รวมถึงมีสัญลักษณ์ด้วยนะ ก็คือเป็นจันเสี้ยว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ
ครับ เอ อนะฮะในโลกโซเชียลนะฮะพอรับรู้โพสต์การอธิบายของบรรดาสายมูว่าเทวรูปที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่พระตรีมูรตินะครับโลกโซเชียลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมากเพราะว่าเอ๊ะนี่คือการเข้าใจผิดกันมาตลอดหรืออย่างไรนี่อย่างผู้ใช้
อืม ค่ะ
Twitter รายหนึ่งก็บอกว่าถ้าเป็นพระศิวะพระศิวะที่เซ็นทรัลเวิลด์ท่านก็คงกุมขมับแหละนะฮะเพราะมาหาว่าท่านเนี่ยเป็นพระตรีมูรติ
อืม
นอกจากจะโดนเข้าใจผิดว่าเป็นพระตรีมูรติแล้วคนยังต่อคิวรุมขอเรื่องความรักอีกสวดขอก็ไม่ถูกองค์แล้วก็ยังมารีวิวว่าขอแล้วทำไมความรักไม่สมหวังนะฮะแต่หมอช้างก็บอกว่าถ้าถ้าจะไหว้ก็ไหว้ด้วยใจ
อืม อืม ใช่แล้วหมอช้างบอกว่า
นะฮะ
คือถ้าเกิดขออะไรอ่ะ คือต้องอยู่ที่เราทำดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทำดีพรก็จะสำฤทธิ์ผลนั่นเอง
ครับ แต่เห็นว่าทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะออกมาแถลงชี้แจงเหรอ
ใช่คือตอนนี้ทางเซ็นทรัลเวิลด์เองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆอยู่
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาขอชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้เป็นการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่านะครับ